พี่ทับทิมน้องเปเป้
เสร็จแล้วยังไม่เสร็จครับ
เสร็จแล้วใช่เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งป้าเอาทีเดียวเสร็จคนละข้างไงอ่ะน้องก็ดูไปน้องดูไป วันตะกี้ไงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อ่ะน้องดูทีวีไปน้องดูทีวีไปเออไป น้องน่ารักมากเลยวันนี้
อืม
นะ โอเคไหมคะเอาเค้กให้ยายด้วยนะคะ ไม่เย็นเย็นลมเย็นจังเลยอ่ะยายปัดให้แต่เสร็จแล้วเห็นไหมเสร็จแล้ว ยายปัดให้นะ
อาจารย์
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วยายปัด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไงยายเสร็จแล้วเป่าให้เฉยๆ
<laughs> อ๋อเสร็จแล้วไป้ไปไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่าโอ้
เสร็จแล ว
เอาไปไปไปเสร็จแล้วเก่ง
คนเก่งดูป่ะลูกร้องไห้ตอนจบเนี่ย
<laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พ่อมากพ่อตัด ผมเสร็จแล้วร้องไหมคุณแม่ร้องไหม
ร้องค่ะ
ร้องร้องร้องตอนตัดเสร็จพอดี
เพราะตอนตัดเสร็จ อืม
คนบ้าอะไรร้องแล้วตัดตอนเสร็จแล้วร้อง
<laughs> บ๊ายบายแล้วไปละบ๊ายบาย
บายนะบาย
บ๊ายบา ย <laughs>